เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอหางดง ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้เชิงท่องเที่ยวนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่ โดยวิสาหกิจชุมชน The Best หมู่ 6 ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่
รู้สึกยินดีและขอต้อนรับท่านนายอำเภอหางดง ท่านสมศักดิ์ คณาคำ ที่มาเป็นประธานพิธีเปิดงานถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day นะครับ ปี 2564 ในวันนี้
ในการจัดงาน Field Day เป็นโครงการที่ดำเนินการภายใต้ สพก. มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ ให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจ และเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จาก สพก. และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ รวมถึงศูนย์เรียนรู้เชิงท่องเที่ยวนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่ โดยวิสาหกิจชุมชน The Best มีหลักคิดของการจัดงาน Field Day คือ เพื่อถ่ายทอดความรู้แบบเห็นของจริง ให้แก่เกษตรกรที่ร่วมงานจำนวน 100 ราย โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมหลัก แบ่งกลุ่มเกษตรกรเข้าฐานเรียนรู้จำนวน 5 ฐาน ได้แก่ ฐานเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง ระบบน้ำอัจฉริยะ วิทยากรประจำฐาน โดยว่าที่ร้อยตรีหญิงวนิดา ดุมไม้ เจ้าของศูนย์เรียนรู้ ฐานเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง การผลิตเมลอนครบวงจร วิทยากรประจำฐาน โดยนางสาวเจนจิรา ปันบัว หัวหน้าฝ่ายผลิตของศูนย์เรียนรู้ ฐานเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า วิทยากรประจำฐาน โดยเจ้าหน้าที่จากฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตง กรมชลประทาน และนายพัฒน์ ชัยวงศ์ ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำ ฐานเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง การลดการเผา วิทยากรประจำฐาน โดยเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ กรมพัฒนาที่ดิน ฐานเรียนรู้ที่ 5 เรื่อง การท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหางดง 2. กิจกรรมรอง คือ การให้บริการด้านการเกษตรของหน่วยงานต่างๆ นิทรรศการหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน กลุ่ม Smart Farmer และ Young Smart Farmer 3. กิจกรรมเสริม ได้แก่ ตลาดเกษตรกร การจำหน่ายสินค้าของกลุ่มต่างๆ โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นเจ้าภาพหลัก ในการดำเนินงานร่วมกับคณะกรรมการสพก.และหน่วยงานร่วมบูรณาการ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภาครัฐและเอกชน ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกษตรกรที่เข้ามาเรียนรู้ ได้นำความรู้เทคโนโลยีการผลิตด้านการเกษตรใหม่ๆ มาปรับใช้ให้เหมาะสม สอดคล้องกับพื้นที่ และความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง และเกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายซึ่งกันและกัน